สวัสดีค่ะ ของขวัญนะคะ ปิ่นมนัสแซ่หลีค่ะ อายุนะคะ 26 ปีค่ะ มาจาก Take Me Out Season 17 ค่ะ โสดมานานเท่าไหร่ใช่ไหมคะ หนูโสดประมาณตั้งแต่ปี 2561 ค่ะ ก็ประมาณ 3 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้มีคนคุยไหมคะ ก็มีทักมาคุยแต่ก็ไม่ใช่แบบเหมือนไม่ใช่สเปคหนูด้วยอะไรเงี้ย สเปคหนูอะหนูไม่ค่อยมีสเปคที่มันชัดเจน แต่ว่าแค่ว่าชอบคนสูงกว่าโตกว่า หน้าตาไม่เกี่ยวเท่าไหร่สายขอเป็นคนแบบเหมือนขี้แกล้งขี้เล่น แต่ถ้านิ่งๆก็ถ้ามาให้ลุ้นแบบน่าค้นหาหนูก็โอเค ก็ไม่ได้หนูไม่ได้ปิดกั้นหนูไม่ได้ปิดกั้นใครเลย ได้ใครก็เอา <laughs> ขาดของขาด ได้ใครก็ ของขาดก็ได้หมดได้หมด หนูคิดว่าหนูมีดีอะไรหรอ หนูคิดว่าหนูจริงใจแล้วก็เต็มร้อยแล้วกัน หนูจีบผู้ชายก่อนไหมหรอ มีบ้างจีบก่อน ก็หนูจะเป็นประเภทที่แบบสะกิดหยอดมุกไปหน่อยอะไรเงี้ย อาจจะมีแบบแตะตัวบ้างหยอดบ้างอะไรเงี้ย แต่ถามว่ามีเขินไหมก็มีบ้าง แต่หนูจะไม่ใช่เป็นคนแบบเขินอะไรแบบขนาดนั้น แบบถ้าเขาแย่มาหนูก็แย่กลับ ถ้าเขาเล่นด้วยหนูก็เล่นอะไรประมาณนี้ หนูคาดหวังไหมอ่ะหนูคาดหวังนะ หนูคาดหวังแต่ครั้งที่แล้วละก็คาดว่าแบบจะได้แบบใครที่แบบจริงใจแล้วคุยกับเราแบบลองไปคบกันจริงๆอย่างจังสักที เพราะว่าหนูไปครั้งที่แล้วอ่ะหนูก็แบบไม่ได้ใครกลับมาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ ก็ตามได้ Take Me Out ก็ไม่ได้ได้ใครเลย ก็เปิดไฟให้เขาคนสุดท้ายเขายังปิดไฟใส่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ก็รอว่าครั้งนี้น่าจะได้กลับบ้านบ้าง